สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะแม่ วันนี้แม่พานางมาทำอะไร
กับรุ่นมัน
ถากรุ่นมันนะครับทุกคน ใส่หมวกก่อน
อันหมดอัน
หมวกก็ขาดแล้วล่าสุด
นวดจะอันใด
ไปจ้าหน้าก็ไม่ต้องแต่งหรอกมาสภาพนี้เลยที่ดีที่สุดโอ้ผมก็ซื่อๆโอ้ยไปหา <laughs> ผมก็ซื่อๆปัดคลิปก่อน เอาคลิปมัดก่อน ไม่มียาง ไม่เป็นไรแบบนี้ไปละกัน <laughs> ไปค่ะ ตุ๊ก
เอาขาตั้งกล้องมาตั้งเนาะ
ลืมเนาะ
เดี๋ยวตั้งไว้คนก็ได้ทำด้วยกัน
อันนี้ก็ถากไปเรื่อยๆครับทุกคนก็แม่ถากไปเนาะ ลูกก็ถากนะคะ ทุกคนก็ ก็ มันจะมีพี่ๆน้องๆบอกว่าโอ้ยหมดแต่ถ่ายกล้องอยู่นั่นแหละจะเซ็ตไหมงานมันนี่ก็นั่งจะบอกว่าเซ็ตนะคะก็ จับถ่ายรูปก็ไม่กี่วินาทีเนาะแล้วก็ทำทำประมาณหลายนาทีเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแต่เวลาถ่ายรูปก็ถ่ายไม่นานนะคะถ่ายแค่ ห้านาทีหกนาทีเจ็ดนาทีแปดนาทีนี่น้องมันก็ไม่ได้มากมายก็ ถามว่างานเซ็ตไหมเซ็ตจะเซ็ตมันก็มีจับถ่ายเบิ่งแล้วก็ทำเบิ่งนะคะก็ถ้าเกิดว่าทำด้วยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปก็เดี๋ยวไม่มีคลิปลงเดี๋ยวพี่ๆน้องๆคิดถึง เนาะแม่เนาะ
ถึงก็ถึงคนสวย
เดี๋ยวคิดถึงคนสวยแม่วะ <laughs> นี่หนู แม่แม่ไปก่อนแล้วนะครับตอนนี้ ลูกยังได้เท่านี้อยู่เลยแต่แม่ลงออกไปก่อนแล้วรอ ถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวตามไม่ทันค่อยดูค่อยดู ทุกคนนางจะบอกอะไรเด้อ
นี่ค่ะตั้งกล้อง
ก็ขาตั้งกล้องนางเนาะก็สุดยอดทุกคนไม่อยากจะบอกเลยก็คือว่านางอ่ะไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ขาตั้งกล้องอยู่บ้าน แต่ว่ามาถากยามัน ตอนนี้แม่ก็ทำขาตั้งกล้องให้ลูกเป็นยังไงล่ะเออขาตั้งกล้องโคตรเท่ทุกคนไม่อยากจะบอก ตั้งอยู่กันแล้วกันแม่ว่า จริงไหมเนาะแม่
เอาลองลอง
โอเคนะคะทุกคน
โอเคเลยยังพี่น้อง
ขาตั้งกล้องก็เรียบร้อยเดี๋ยวทำรุ่นมันก่อนเด้อไม่มีไม่มีใครตะเอ่อถ่ายให้ก็ ก็ต้องตั้งกล้องแบบนี้แหละเออ ทำไงได้ ตุ๊ก ก็
อยู่ได้ทุกสถานการณ์
ถาก ถากมันนี่ก็คือว่าถากเอ่อต้นที่ไม่ได้ปลูกออกด้วยนะคะก็จะต้องถากออกเพราะว่าอะไรแม่บอกเขาดิ
เติมเยอะ มันเอื้อมันเยอะ
มันเลื่อมัน
ติดลองกับแม่นี่
ไม่ได้ทั้งคู่แหละ ไปครับไปยาวไปครับ ขาตั้งกล้องงุยครับขาตั้งกล้องงุย
อืม
ไม่รู้
อยู่แล้ว
เติร์ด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  หากมันเบียด มันเรืออ่านว่ามันเบียดเออขอว่ามันเบียดนะ
มันเรื่อ มันเรื่อมันเยอะ
หาโคตรง่าย
มองเห็นไหม ทุกคนตอนนี้คือเราต้องมาซับรุ่นมันออกเพราะว่ามันเรือมันเยอะ
ไม่ทราบออกเป็น
มันที่เราไม่ได้ปลูกอ่ะมันขึ้นมาเยอะ
ถ้าเกิดไม่ทราบออกเป็นไรไหมแม่
ถ้าไม่ซับออกมันจะแย่งอาหาร
อ๋อแย่งอาหาร
อาหารที่อยู่ในดิน
อ๋อ
เพราะงั้นเราจะต้องซับออกให้มันอยู่แต่ต้นที่ปลูก
ทำไมเอ็งไม่ฉีดยาขายยาแทน
มันฉีดไม่ได้เดต้นมันเรือ
อ๋อ ฉีดไม่ได้นะคะต้นมันคือนี่ทุกคนก็คือวันเห็นไหมฝนตกดินมันนิ่มๆขูดออกก็ยังได้เลย มันไม่ยากนะคะแต่ถ้าเกิดทำแบบนี้ร้อยห้าสิบไร่ก็ไม่เอาด้วยหรอกเด้อ ขอนอนอยู่บ้าน
<laughs>
<laughs> ก็ ถ้าเกิดทำถ้าเกิดบอกว่ายากก็แปลว่าขี้เกียจเนาะแต่อันนี้มันก็ง่ายๆเองมันก็ไม่ได้ยาก
ทำง่ายไหม
ขูดง่ายอะแม่ มันไม่ค่อยมันไม่ได้ดินยากอะดูว่าขูดออกมันก็ออก
ดินมันชุ่มฝนมันตกใส่ดินมันชุ่ม
อันนี้มันเหลือหรือมันแม่วะ มันแม่เลยอันนี้
มันเรือนี่มันปลูกอยู่บนหลังแถวนี่
อันนี้ ขอดูก่อน เงียบเลยออกแล้วนะ ไม่พกเกินไป นี่แค่ขูดเอาทุกคนง่าย
ถ้าเร็วมันจะไม่เซ็ต
มาเด้อใครจะมา ซีไร่
สี่ไร่ขูดให้มันเซ็ต
ไม่เซ็ตบอกวันนี้
เอาให้มันเซ็ตสี่ไร่
<laughs> ไม่เซ็ตวันนี้มันนิ่มไม่เซ็ตหรอก
มันไม่ได้หนาเท่าไรดิ
มันก็ไม่นะ
มัน มัน ร่องหนาร่องบาง
ไปครับ แต่วันนี้จะให้แม่เป็นตากล้องนะคะเพราะว่าไม่ได้เอากล้องมา
ตอนนี้แม่เป็นตากล้องให้แป๊บหนึ่ง
ขอแม่เป็นตากล้องแป๊บหนึ่งนะคะ
ที่มันใกล้ๆโคนที่ปลูกถอนเอานะลูกมันจะถูกต้นปลูก เห็นไหมมันแย่งอาหารนะมันจะ มันจะขึ้นงามกว่าต้นที่เราปลูกอีกนะ
ใช่ไหม
ใช่
เออแม่มาคือหนูถามให้แล้วว่าต้นก็ไหนมีเขตมันทำเขตดำขาย
กันไหนลูก
เขาบอกว่าซื้อสางก็มี
นี่แพงไหม
ไม่รู้อ่ะหนูถามตอนไล่สดอ่ะ
แพงไหมไม่ถามดู เราจะได้มาปลูกสักยี่สิบห้าไร่ เพราะเรายังมีต้นปลูกเลยยี่สิบห้าไร่
อืม
ที่เราจะไปขุดนี่คือต้นมันมันตัดออกมาปลูกแล้วเรา
เราไม่มีต้น
เราไม่มีต้นปลูก ว่าจะปลูกฟักทองแต่กลัวเอาไม่ทัน เพราะว่ามันจะมันจะอยู่ในระยะช่วงเกี่ยวข้าวพอดี มันจะดูแลไม่มันจะดูแลไม่ได้
อืม เราดูแลไม่ได้เนาะ
มันจะเสีย
ก็เลยต้องปลูกมันแทน
มันเลยจะต้องปลูกมันคืนหาต้นมาปลูกมัน หาต้นมันมาปลูกคืน
ช่วยช่วย
ทำสนุกไหมหนู
หาสนุกอยู่แต่หนูเล่นอ่ะ
นั่นแหละ
เซ็ตอยู่เด้อวันนี้ถึงเล่นถึงทำด้วยเล่นด้วยก็เซ็ตเด้อทุกคน เพราะว่าทำกันอยู่สองคน
สองคนแม่ลูก
สองคนแม่ลูกนะคะ ก็ถามว่า มีพี่หลายคนบอกว่า เล่นเอ่ออะไรนะถ่ายถ่ายคลิปมาโคตรก่อน ห้างก็ถ่ายคลิปประมาณแปดนาทีเนาะแม่เนาะแล้วก็ทำด้วย หลายนาทีอยู่ ก็เป็นปกติของนางอะพี่ จริงๆทำก็บอกว่าทำไม่ทำก็บอกว่าไม่ทำ เพราะว่าก็เขาเรียกอะไรนะไม่ได้อยู่ด้วยแล้วไม่รู้ดอกว่าทำจริงหรือไม่ทำ <laughs> อันนี้ก็ขุดเอาง่ายๆ
คนไม่ได้อยู่ไม่รู้ดอกว่าทำ
แต่ว่าเขาจะว่ายังไงเราก็ไม่ว่าหรอกเพราะว่ามันเป็นชีวิตของเขาเนาะแม่เนาะ
ใช่
เราก็ทำแค่ เรามีหน้าที่ทำก็เราก็ทำไปเพราะว่า มันเป็นที่ของเราไม่ใช่ที่ของเรามันเป็น เขาเรียกอะไร
งานของเรา
งานของเราเป็นผลผลิตของเราถ้าเกิดเราไม่ทำเราก็ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราทำเราก็ได้
ใช่
โอเคนะครับทุกคน พูดดีนะเนี่ย
ใช่
น่ะ
ใช่ งานเขาจะว่านี่หนูไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
แล้วหนูล่ะ
<laughs> ขี้เกียจก็ไม่ได้ขยันก็ได้
แค่นั้นแหละ
ใช่
นอนอยู่บ้านเฉยๆก็
อด
เงินคงไม่มาหาดอกนอกจากทำงาน
เราสู้เราก็มีเราขี้เกียจเราก็อด
อดแม่ น็อตใครอ่ะน็อตพ่อปะ
สงสัยจะใช่ ใส่กระเป๋าไว้ นึกว่าแต่เจ็บได้ทองคำ
โถเอ้ย ทองคำในดิน
ไม่ไหวเลย
เราเอาอีกสิบเหรียญ
ไม่ไหวเลย
โถ
วันนั้นพ่อมาถากกับแม่เย็นหกโมงเย็นละมั้งมาใช่
ใช่ไหม
ฝนตกก็เลยมาถากทางฝนเลยมาซับฝุ่นทางฝนตก
ไอ้ยอย่านี่ทนยากมากๆเลย
ฉีดยายังไม่อยากตายในหนูนั่นน่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยนะ
ใช่ปากโคกอะ รากมันลึกมาก
ทำไงดึงปากคอจะตาย แต่อันนี้ง่ายๆเอง
ฉีดบ่อยๆฉีดบ่อยๆคนก็จะตาย
ฉีด ฉีด ฉีดบ่อยๆคนก็จะตาย
<laughs> คนก็จะตายก่อนหญ้า
ใช่
ถ้ามาเอาจอบทำแบบนี้มันก็ไม่ไหวเพราะเราทำเยอะ
แล้วมันก็ไม่มีแรงช่วย ถ้าเกิดจ้างเขามันก็เปลืองเนาะเพราะว่าบางทีจ้าง
ไม่ไหว ค่าต้นทุนมันก็เยอะถ้าเรา
ใช่ เพราะว่าบางทีจ้างเขาอ่ะ คือแบบ พอขุดมา มันแทบจะไม่ได้กำไร
มันไม่เหลือมันไม่คุ้มถ้าเราจ้างเขาอะเราต้องอาศัยทำตะของ
มันไม่คุ้ม
เพราะว่าทำเกษตรกรทำสวนทำไร่มันได้กำไรน้อยมาก
ผลเวลาไปขายอ่ะ ขายได้น้อยเนาะ
ผลผลิต ผลผลิตมันได้น้อย
แล้วก็ราคาก็ได้ไม่ได้มาก
ราคาก็ไม่ได้เยอะ
ก็ ทำถามว่าทำไมไม่ไปทำอย่างอื่นก็คือแบบว่า ก็คือเรามาในอาชีพนี้แล้วเราก็จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ใช่ เราอาชีพเกษตรกรเราก็ไปเป็นแม่ค้าแม่ขายไม่ได้อีก
อาจจะเป็นได้อยู่แต่อาจจะไม่ใช่แนวทางของเรา เมื่อกี้เมื่อกี้มีจอบหล่นด้วย เสียงเขาไทยอะแม่
ฉันก็ไปทุกมัน
ของเขาทุบมันเหรอ
เขามาใส่มัน
อันนี้ยาปากโคเบื่อจังเลย
เขาขุดมันไปขาย เราทำ ซับเอาซับเอานี่เรา ถึงค่ำนี่เราก็คงจะเซ็ตในหนู ล็อกนี่
ฮะ
มันค่ำแล้วนะค่ำค่ำนั้นน่ะจะเซ็ตนะลูก
ไม่รู้
เพราะว่าแม่นัดคนงานเราว่าวันที่หนึ่งเราต้องไปขุดมัน ไม่งั้นมันจะไม่ทันค่าเทอมหนู
มาวันที่หนึ่ง
ตลอดแล้วไปกลับหน้าใหม่
ยังไง รอแล้ว
ปิดเอง
ทุกคนคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะแม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอฟ ซี ทุกคน
ขอบคุณนะคะที่กดติดตามแล้วก็ยังสนับสนุนนางเนาะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย